Hello everyone มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูอรนุชลามอนะคะ วันนี้ครูขอนำเสนอเรื่อง comparison of adjective นะคะ การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ก็คือเป็นการเปรียบเทียบคุณลักษณะและคุณสมบัติต่างๆ ของคน สัตว์ สิ่งของนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ระดับนะ อ่า อันนี้คือหลักการทำคำคุณศัพท์ขั้นกว่าและขั้นสูงสุดนะคะ มาดูข้อ หนึ่ง คำคุณศัพท์โดยทั่วไปเติม er ในขั้นกว่า และเติม est ในขั้นสุดได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น คำคุณศัพท์นะคะ short short แปลว่าสั้นหรือเตี้ยนะคะ ทำให้เป็นขั้นกว่าก็เติม er อันนี้เป็นคำคุณศัพท์โดยทั่วไปนะคะ ทำให้เป็นขั้นกว่าก็เติม er นะคะ อ่านว่า shorter shorter แปลว่าสั้นกว่านะคะ เมื่อเติม er ไปความหมายก็จะเปลี่ยนเป็นขั้นกว่านะคะ ก็คือสั้นกว่า แล้วก็ขั้นสุดนะคะ the shortest เติม est ไปนะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนเป็นสั้นที่สุดนะคะ อีกครั้ง the shortest the shortest สั้นที่สุด ตัวอย่างคำที่สองนะคะ small small แปลว่าเล็กนะคะ ขั้นกว่า smaller smaller เติม er ไปได้เลยนะคะ แปลว่าเล็กกว่านะคะ smaller เล็กกว่า ขั้นสุด the smallest the smallest เติม est นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมคือมี the นำหน้า ในขั้นสุดเนี่ยจะมี the นำหน้าทุกครั้งเลยนะคะ the smallest นะคะ เติม est แปลว่าเล็กที่สุด ตัวอย่างคำที่สาม tall tall แปลว่าสูงนะคะ ขั้นกว่า taller taller เติม er ไปนะคะ แปลว่าสูงกว่า ขั้นสุด the tallest the tallest นะคะ แปลว่าสูงที่สุด มี the นำหน้าแล้วก็เติม est นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ clean clean แปลว่าสะอาดนะคะ ในขั้นกว่า cleaner cleaner สะอาดกว่า เติม er ไปก็อยู่ในขั้นกว่านะคะ ขั้นสุดนะคะ the cleanest the cleanest เติม est ก็จะเป็นขั้นสุดนะคะ มี the นำหน้าด้วย แปลว่าสะอาดที่สุด the cleanest ต่อไปข้อสองนะคะ หลักข้อสอง คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย e ให้เติม r ในขั้นกว่า แล้วก็เติม st ในขั้นสุดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเพิ่ม e แล้วนะคะ เพราะว่ามี e มาให้แล้วเราก็เติม r ไปได้เลย มี e มาให้แล้วก็เติม st ไปได้เลยนะคะ เช่น wide wide แปลว่ากว้างนะคะ w I D E มี e มาให้แล้วนะคะ ในขั้นกว่าก็เติมแค่ r ตัวเดียว อ่านว่า wider wider แปลว่ากว้างกว่า ต่อไปขั้นสุดนะคะ มี the นำหน้า แล้วก็เติม st ได้เลย อ่านว่า the widest the widest แปลว่ากว้างที่สุดนะคะ ตัวอย่างคำที่สอง large large แปลว่ากว้างใหญ่นะคะ อันนี้กว้างด้วยใหญ่ด้วยนะ ก็คือเป็นลงท้ายด้วย e นะ เราก็เติม r ไปได้เลยในขั้นกว่า อ่านว่า larger larger แปลว่ากว้างใหญ่กว่านะคะ ต่อไปขั้นสุดเติม the แล้วก็ตามด้วย st นะคะ อ่านว่า the largest the largest กว้างใหญ่ที่สุด ต่อไปตัวอย่างที่สาม brave brave แปลว่ากล้าหาญนะคะ ในขั้นกว่าเขาลงท้ายด้วย e มาแล้วนะคะ ในขั้นกว่าก็เติมแค่ r อ่านว่า braver braver กล้าหาญกว่านะคะ ขั้นสุดเติม the แล้วก็เติม st ไว้ข้างหลังเลยนะคะ ตาม ตามกฎข้อสองนะ อ่านว่า the bravest the bravest แปลว่ากล้าหาญที่สุดนะคะ มี the นำหน้าแล้วก็ตามด้วย st ไม่ต้องเขียน e เพราะว่ามี e มาให้แล้วนะคะ ต่อไปมาดูหลักการข้อที่สาม ข้อสาม คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วจึงเติม er ในขั้นกว่า แล้วก็เติม est ในขั้นสูงสุด เช่น lazy lazy แปลว่าขี้เกียจนะคะ lazy ลงท้ายด้วย y นะคะ มาดูขั้นกว่า lazier lazier เขาก็เปลี่ยน y เป็น i นะคะ แล้วก็เติม er ก็จะอ่านว่า lazier ต่อไปขั้นสุด the laziest the laziest ก็คือเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม est ในขั้นสุดนะคะ มี the นำหน้าด้วย ต่อไปมาดู ugly ugly อันนี้แปลว่าน่าเกลียดนะคะ ลงท้ายด้วย y ก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er ในขั้นกว่านะคะ อ่านว่า uglier uglier น่าเกลียดกว่านะคะ the ugliest the ugliest น่าเกลียดที่สุดนะคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est มี the นำหน้าด้วยนะคะ ต่อไปคำที่สาม dry dry แปลว่าเปล่าแห้งนะคะ ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er ในขั้นกว่านะคะ อ่านว่า drier drier แห้งกว่านะคะ ต่อไป the driest the driest แห้งที่สุด ก็คือเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est ในขั้นสุดนะคะ มี the นำหน้าด้วย ต่อไป pretty pretty แปลว่าน่ารักนะคะ ลงท้ายด้วย y ก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม er ในขั้นกว่า อ่านว่า prettier prettier น่ารักกว่า the prettiest the prettiest น่ารักที่สุดนะคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม est ในขั้นสุดนะคะ อย่าลืม the ด้วย ครูย้ำทุกครั้งเลยนะคะ หลักการข้อที่สี่ค่ะ ข้อสี่ คำคุณศัพท์ที่ออกเสียงพยางค์เดียว มีสระตัวเดียว มีตัวสะกดตัวเดียว ให้เพิ่มตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัว แล้วเติม er ในขั้นกว่า และเติม est ในขั้นสุดนะคะ อันนี้นักเรียนต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะ คำคุณศัพท์ที่ออกเสียงพยางค์เดียวก็คือเปล่งเสียงออกมาเพียงครั้งเดียวนะคะ มีสระตัวเดียว สระในภาษาอังกฤษก็จะมี a e i o u มีห้าตัวนะคะ แต่ถ้าคำนั้นมีสระเพียงตัวเดียวนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในกฎของข้อสี่ และถ้ามีตัวสะกด ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่เหลือ เหลือจากสระนะคะ ที่ไม่ใช่ห้าตัวนั้น และถ้ามีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ สระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว แล้วก็มีเสียงพยางค์เดียวนะคะ ให้เพิ่มตัวสะกดก็คือตัวสุดท้ายเข้าไปอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม er ในขั้นกว่า หรือถ้าเป็นขั้นสุดก็ให้เติม est ได้เลยในขั้นสุดนะคะ เช่น hot hot แปลว่าร้อนนะคะ hot อธิบายนะ hot h ก็คือพยัญชนะนะคะ o ก็คือสระตัวเดียว t ก็คือตัวสะกดตัวเดียว เพราะฉะนั้น h o t นะคะ hot มีพยางค์เดียวอ่านว่า hot เปล่งเสียงออกมาครั้งเดียว มีสระตัวเดียวคือ o มี t คือตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ ก็ให้เพิ่ม t ไปอีกหนึ่งตัวในขั้นกว่า แล้วก็เติม er นะคะ อ่านว่า hotter hotter แปลว่าร้อนกว่านะคะ พอเป็นขั้นสุด ก็เติม t อีกหนึ่งตัว แล้วก็เติม est เข้าไปนะคะ อ่านว่า the hottest the hottest แปลว่าร้อนที่สุดนะคะอ่าอันนี้ก็คือเพิ่มตัวสะกดตัว t ไปอีกหนึ่งตัว แล้วเติม est นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างคำต่อไปนะคะ big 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 แปลว่าใหญ่นะคะ ออกเสียงมาแค่พยางค์เดียวคือ big นะ มีสระตัวเดียวคือ I ตัวสะกดตัวเดียวคือ G นะ big พอเวลาทำให้เป็นขั้นกว่า เราก็เพิ่ม G ไปอีกหนึ่งตัวเป็น double G นะคะ แล้วก็เติม er เข้าไป อ่านว่า bigger bigger แปลว่าใหญ่กว่านะคะ ต่อไปขั้นสุดก็เติม G ไปอีกหนึ่งตัว big นะคะ เติม G ไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็ตามด้วย est อ่านว่า the biggest the biggest แปลว่าใหญ่ที่สุดนะคะอ่ะอย่าลืมนะ เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวแล้วตามด้วย est นะคะในขั้นสุด ต่อไปตัวอย่างคำต่อไปนะคะ thin thin แปลว่าผอมบางนะคะ อันนี้ th เป็นพยัญชนะนะคะคำว่า thin เนี่ยออกเสียงมาเพียงพยางค์เดียวหนึ่งพยางค์นะ ออกเสียงมาหนึ่งพยางค์ แต่ว่าพยัญชนะมีสองตัว อันนี้เราไม่นับนะคะ เรานับที่สระคือตัว i มีหนึ่งตัว n เป็นตัวสะกดมีหนึ่งตัวนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในกฎของข้อสี่นะ thin แปลว่าผอมนะ ทำให้เป็นขั้นกว่าก็เติม n ไปอีกหนึ่งตัวเนี่ย เพิ่ม n ไปอีกหนึ่งตัว n เป็นตัวสะกด แล้วตามด้วย er อ่านว่า thinner thinner แปลว่าผอมกว่า ขั้นสุดก็คือ thin เหมือนเดิม แต่ว่าเติมตัวสะกดอีกหนึ่งตัวคือตัว n แล้วตามด้วย est นะคะ อ่านว่า the thinnest the thinnest the thinnest แปลว่าผอมที่สุด ผอมบางที่สุดนะคะ มาดูข้อต่อไป หลักการข้อที่ห้า คำคุณศัพท์ที่อ่านออกเสียง สองถึงสาม พยางค์ขึ้นไปนะคะ เปล่งเสียงออกมา สองถึงสาม พยางค์ ให้ใช้ more นำหน้าในขั้นกว่า และใช้ the most นำหน้าในขั้นสูงสุด ส่วนคำคุณศัพท์นั้นให้เขียนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรลงไปนะคะ เช่น beautiful beautiful นะคะ แปลว่าสวย ขั้นกว่าก็ more beautiful more beautiful สวยกว่า เพิ่ม more เข้าไปนะคะ ต่อไปขั้นสุด the most beautiful the most beautiful ให้เพิ่ม most the most เข้าไปนะคะ ในขั้นสุด แปลว่าสวยที่สุด ตัวอย่างคำต่อไป expensive expensive แปลว่ามีราคาแพงนะคะ ถ้าเป็นราคาแพงกว่า more expensive more expensive ราคาแพงกว่า ต่อไปแพงที่สุดนะคะ the most expensive the most expensive ให้เพิ่ม the most เข้าไปเลยนะคะเมื่อกี้ที่บอกว่าเปล่งเสียง สองสาม พยางค์เช่น beautiful อันนี้ถือว่า สาม พยางค์นะคะ expensive สาม พยางค์นะคะ ต่อไปมาดู difficult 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 นะคะ ถือว่าเป็น สาม พยางค์นะคะ difficult แปลว่ายาก พอเป็นขั้นกว่าเติม more เข้าไปข้างหน้านะคะ more difficult ยากกว่า the most the most difficult ยากที่สุด อ่า ก็คือในขั้นสุดก็เติม the most เข้าไปข้างหน้าเลย ต่อไปตัวอย่างคำต่อไป dangerous dangerous แปลว่าอันตรายนะคะ dangerous มีกี่พยางค์คะ dangerous dangerous สามพยางค์นะคะ ขั้นกว่าก็เป็น more dangerous อันตรายกว่านะคะ the most dangerous อันตรายที่สุด อ่า อันนี้เป็นขั้นสุดนะคะ ข้อที่หก ข้อสุดท้าย ข้อที่หก บอกว่าคำคุณศัพท์บางคำเปลี่ยนรูปไปจากเดิม เช่น bad bad แปลว่าเลว ไม่ดีนะคะ พอเป็นขั้นกว่าอ่านว่า W O R S E อ่านว่า worse worse เลวกว่า ขั้นสุด the worst the worst เลวที่สุดนะคะ เป็นคำที่ไม่ดีนะ แต่เราต้องรู้จักไว้นะคะ ต่อไป good good แปลว่าดีนะคะ ขั้นกว่าก็เป็น better better เห็นไหมคะ เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนรูปไปจากเดิมเลยนะคะ ขั้นสุด the best the best ดีที่สุดนะคะ เปลี่ยนรูปไปจากเดิมนะคะ ต่อไป far far แปลว่าไกลนะคะ ถ้าไกลกว่า farther farther เปลี่ยนรูปนะคะ เพิ่มมา เพิ่ม t h e r มานะคะ ต่อไปขั้นสุด the farthest the farthest ไกลที่สุดนะคะ ต่อไป little little เล็กน้อยนะคะ ขั้นกว่าก็เปลี่ยนรูปไปจากเดิมเป็น less less ขั้นสุด the least the least นะคะ เล็กที่สุดนะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนรูปไปหมดเลย สามคำเขียนไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปตัวอย่างคำสุดท้ายนะคะ much much แปลว่ามาก ขั้นกว่าก็เป็น more more ขั้นสุดก็เป็น the most the most นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับหลักการทำคำคุณศัพท์ขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสุดนะ มีทั้งหมด หก ข้อนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์